ฮักเจ้าแฮงเด้อ
อยาก เอ้ย หล่นแล้ว อยากกินนมแล้ว พี่น้องเอ้ย บังอรอยากกินนมแล้ว โอ้ เอาขวดน้ำไปก่อน ขวดน้ำไปให้แม่ป้าก่อน แล้วก็ตามด้วย เอาถุงนม เอา <laughs> ให้แม่ป้าส่งนมให้ ถูก่อนเร็ว โอ้ย แพงเด้ <laughs> เออ หลิวมาส่งให้ ขอบใจเด้อ เร็ว ขอบใจ โอเค ถูจ้า เร็ว ถู ถูงามๆ เร็ว เออ <laughs> เฮ็ดอะไรก่อน เฮ็ดอะไรก่อน ถูจ้างามๆ กินบัดนี้นะ ปีกแน่ ปีกอีออนนอนกินนมแน่ ตาย <laughs> มีความสุข